สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ มาอยู่กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ EP ที่ 2 นะคะพี่พี่ค่ะวันนี้ค่ะน้องก็จะมีพระเครื่องพระบ้านแบ่งปันพี่ๆกันนะคะ เปิดอยู่ที่ราคา 300 บาทนะคะ พี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะ สนใจรายการไหนชอบรายการไหนนะคะ สามารถ add ไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรและไลน์นะคะพี่ๆเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0989275663 นะคะพี่ๆเบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขาปิดรายการไหนชอบรายการไหนหรือถูกใจรายการไหนนะคะพี่ๆติดต่อเข้ามาได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะพี่ๆจัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ ก็ EP นี้นะคะพี่ๆขาบวกเพิ่มค่าจัดส่งสำหรับปลายทาง 50 บาทนะคะพี่ๆยอดโอนจัดส่งให้ฟรีนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 1 ค่ะพี่ขาองค์สวยๆแบบนี้เลย เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ ของหลวงพ่อกวยนะ พระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะคะพี่ๆอยู่ในตลับแบบนี้เลยค่ะ สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะพี่ๆค่ะราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะพี่ๆค่ะผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ น้องฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง พระบ้านน้องน้ำทิพย์กันด้วยนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่2นะคะ รายการที่2ค่ะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐนะคะ ปี 2503 เนื้อทองแดงนะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะคะพี่มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมกรอบพร้อมใช้งานนะคะ รายการนี้รายการที่ 2 ค่ะต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 ค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆเนื้อผงองค์สวยๆแบบนี้เลยด้านในเนื้อผงนี้นะคะ อาจจะดูเก่านิดนึงนะคะพี่ๆขอคนที่รับได้แล้วก็ขอคนที่รับจริงเท่านั้น EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 2 นะคะพี่ๆราคา 300 บาท บวกปลายทาง 50 บาทนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่ 4 นะคะ รายการนี้รายการที่ 4 ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆมาพร้อม คุกลักถักเชือกปิดทองนะพี่ๆองค์สวยเลยแล้วก็จะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่ 4 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 ค่ะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ๆหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมนะคะ ปี 2484 เนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นเหรียญลาภผลพูนทวีนะคะพี่ๆของหลวงพ่อคงนะรายการนี้รายการที่5ค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่6นะคะรายการที่6นะคะพี่ๆคะก็จะเป็นเครื่องรางนะคะรายการนี้เลยเป็นเครื่องรางเขี้ยวเสือแกะนะคะพี่ๆน่าจะเป็นของหลวงพ่อปานหรือเปล่านะคะด้านในก็จะมาพร้อมเครื่องรางนะคะพี่ๆพยันแล้วก็ด้านหลังมีตะกรุดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยนะคะสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่6นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะก็จะเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ๆหลวงปู่สุขหนุมานแบกแท่นนะคะองค์สวยเลยค่ะพี่นี่นะคะเนื้อสวยองค์สวยๆนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะพี่ๆนะสวยงามมากๆด้านหลังมีลงจานนะคะอาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่ค่อยเห็นนะพี่ๆถ้าหากน้องให้รับชมภาพไม่ชัดฟังไม่ทันยังไงก็ add LINE เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยกับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะพี่ๆเบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะคะ 0989275663 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะรายการที่8นะคะรายการที่8ค่ะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยเป็นรูปหล่อปั๊มนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะมาพร้อมเลี่ยมองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยนะคะสามารถ add LINE เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือจะโทรเบอร์เข้ามาปิดได้เลยเช่นกันนะคะ add LINE เข้ามารบกวนแจ้งน้องด้วยนะคะว่าปิดหรือผ่านเพราะว่าอาจจะมีพี่ๆบางท่านนะคะที่โทรเบอร์เข้ามาพร้อมปิดเลยก็มีนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่8นะคะของ EP ที่2ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะรายการต่อไปรายการที่9ค่ะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะก็จะเป็นพระรอดเนื้อดินนะคะคุกลักปิดทองนะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลยราคาวัดใจนะพี่ๆนะราคา300 บาททุกรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วไทย50 บาทนะคะ EP นี้เป็น EP ที่2โทรเบอร์เข้ามาแจ้งน้องด้วยว่า EP ที่เท่าไหร่รายการที่เท่าไหร่นะคะพี่ๆเพื่อที่จะได้ไม่ผิดพลาดตอนจัดส่งนะคะรายการนี้รายการที่9ต่อไปค่ะรายการที่10นะคะพี่ๆ รายการที่10ค่ะพี่ขาก็รายการนี้เลยจะเป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะพี่สวยงามนะคะรายการนี้นะเป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยปี2482เนื้ออัปปาก้านะคะอยู่ในเลี่ยมในตลับแบบนี้เลยสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆเสียค่าจัดส่ง50 บาทปิดกี่รายการได้นะคะพี่นะแจ้งน้องเข้ามาได้เลยพี่ๆปิดกี่รายการได้นะคะพี่ๆขาปิดกี่รายการก็ได้นะ50 บาทนะคะพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มแถวภาคใต้ก็ไม่บวกเพิ่มนะคะรายการนี้รายการที่10นะคะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะรายการที่11นะคะพี่องค์นี้เลยค่ะก็จะเป็น พระชัยนะคะพี่ๆองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 11 ค่ะพี่ๆเป็นพระชัยนะคะ องค์สวยแบบนี้เลยใต้ฐานประมาณนี้ค่ะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ผ่าน ID Line นะคะ หรือจะโทรเบอร์เข้ามาปิดได้เลยเช่นกัน น้องจะพยายามไปช้าๆนะคะ ให้พี่ๆได้เห็นภาพกันแบบชัดๆเลย เพราะว่าอาจจะมีพี่ๆบางท่านนะคะ ที่ไม่สะดวกใช้ไลน์นะคะ ก็จะได้รับกันไปแบบนี้เลย รับรองเลยว่าสวยตรงปกและถูกใจแน่นอนค่ะพี่ๆจะส่งทุกวันนะคะ ทางไปรษณีย์ไทยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆขออนุญาตซูมนิดนึงมีบางรายการเล็กแล้วก็บางรายการใหญ่นะคะ รายการนี้เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสีนะคะ เนื้อทองแดงเหรียญอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้นะคะ แล้วก็งานกรอบอาจจะดูเก่านะคะ น่าจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะ รายการนี้รายการที่ 12 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 13 รายการนี้รายการที่ 13 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อฉุยนะคะ เนื้ออัปปาก้าหน้ากากทอง ราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาทบวกปลายทาง 50 บาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 นะคะพี่ๆรายการนี้องค์สวยเลยนะคะ ก็จะเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะคะ พระขุนแผนผงพายกุมารนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะมีพระนาคปกหลวงปู่ทิมติดเข้าไปด้วยเลยนะคะพี่ๆองค์สวยแบบนี้นะคะพี่ๆห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ มีแค่รายการละหนึ่งเท่านั้นนะคะ ปิดแล้วขอรับจริงนะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปนะ รายการที่ 15 นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆขาเหรียญเหมือนคล้ายๆเหรียญอาร์มนะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะ รายการนี้เลยนะคะ ก็เป็นพิมพ์โล่นะคะ ด้านหลังมีลงจานนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพลงยานะพี่ๆสามสีเลย แล้วก็ด้านหลังมีลงจานนะคะ รายการนี้รายการที่ 15 นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 ค่ะพี่ๆก็จะเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลย น้องไม่ทราบที่เกจิอาจารย์นะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆแต่ว่าสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 16 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 ค่ะพี่ขาองค์นี้เลยสวยแตกลายงาแบบนี้เลยเป็นพระเนื้อผงนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่ได้มาพร้อมกล่องก็จัดส่งและแบ่งปันให้ไปแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ พี่ขาโทรเบอร์เข้ามาได้เลยนะ ถ้าหากช่วงไหนเวลาไหนที่ไม่สะดวกรับสายขออภัยด้วยนะคะ ว่างแล้วติดต่อกลับหาพี่ๆอย่างแน่นอนนะคะ พี่ๆรายการนี้รายการที่ 17 ค่ะพี่ๆเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อแตกลายงามันๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 ค่ะพี่ๆรายการนี้เลยก็จะเป็นเหรียญ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะพี่ๆสวยงามเลยเนื้อทองแดงนะคะ ปี 2517 ค่ะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ รายการที่ 18 ค่ะพี่ๆนี่เลย ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่นปลดหนี้นะคะพี่ๆองค์นี้เลยเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้กันเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมตลับสแตนเลสแบบนี้ค่ะพี่ๆสามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะ หรือจะเช่าบูชาเป็นของฝากของขวัญได้เช่นกันนะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่ชอบกรอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปแกะออกได้นะคะ เปลี่ยนกรอบได้เลยนะคะ เป็นงานกรอบทองไมคอนจิวเวลรี่นะคะ หรือกรอบทองคำแท้ก็ได้เช่นกันนะ รายการนี้รายการที่ 19 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 ค่ะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ จังหวัดชัยนาทนะพี่ๆสวยงามเลย ก็จะเป็นเหรียญจตุพิทพรชัยนะคะพี่ๆเลี่ยมนี้อาจจะดูเก่านิดนึงนะคะ น่าจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะ รายการนี้รายการที่ 20 นะคะพี่ๆค่ะ ช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมค่ะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้สร้างคลิปต่อๆไปนะคะพี่ๆค่ะผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปเลยนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ พี่ๆวัดช่องแคนะ เนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมองค์เก่าๆเลยนะคะ เนื้อทองแดงค่ะพี่ขากรอบลงยานะคะ สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยเช่นกันนะ รายการนี้รายการที่ 21 ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 พระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่เนื้อผงเก่าสวยเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีปั๊มแบบนี้เลย ประทับตาไว้แบบนี้นะคะ เนื้อผงเก่าๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 22 ค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 23 รายการนี้เป็นรายการที่ 23 ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่นปลดหนี้นะคะพี่ๆใต้ฐานมีตะกรุดหนึ่งดอก แล้วก็ด้านในนะคะ จะมีเส้นเกษาด้วยนะคะพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะคะ หลังนะคะพี่หลังยันนะนะคะพี่นะสวยงามแบบนี้นะคะ รับชมแล้วชอบรับชมแล้วใช่สนใจถูกใจรีบ add ไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลย หรือจะโทรเบอร์เข้ามาปิดได้เลยเช่นกันค่ะพี่ๆเรามาต่อกันที่รายการต่อไป รายการที่ 24 นะคะ องค์นี้เลยก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปี 2518 นะคะพี่ๆเนื้ออัปปาก้าลงยานะคะ เนื้อลงยาบอกเลยว่าต้นทุนมาไม่ธรรมดานะคะ แต่ก็แบ่งปันกันไปนะพี่ๆนะสนใจก็รีบเลยค่ะพี่ๆมีแค่รายการละหนึ่งเท่านั้น รายการนี้นะคะ รายการที่ 24 ค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่เนื้ออัปปาก้านะคะ ขอบตัดโดยประมาณนี้เลยน้องจะให้รับชมกันแบบช้าๆนิดนึงนะคะพี่ๆอาจจะต้องช้านิดนึงนะเพราะว่ามีพี่ๆบางท่านนะคะ ที่ไม่สะดวกใช้ไลน์ก็จะได้รับชมกันไปแบบนี้เลย รับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 24 เป็น EP ที่ 2 นะคะพี่ๆค่ะ EP นี้ EP ที่ 2 นะคะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งน้องได้เลย EP ที่เท่าไหร่ รายการที่เท่าไหร่ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 25 ค่ะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะคะ เนื้ออัปปาก้าลงยาสวยงามเลยนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ รุ่นเมตตามหานิยมนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ ปี 2536 เหรียญเก่าสวยนิดนึงนะคะ พี่เก่าแต่ว่ายังสวยอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญลงยานะคะ รายการนี้รายการที่ 25 ต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นะคะ ก็จะเป็น พระนางพญานะคะพี่ๆองค์เก่าองค์สวยเลยนะคะ เนื้อดินนะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะพี่ๆนี่อาจจะรับชมไม่ชัดนิดนึงนะคะ สะท้อนแสงไฟนิดหน่อยนะพี่ๆนี่เลย ด้านหลังประมาณนี้ค่ะพี่ขารายการนี้รายการที่ 26 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 27 นะคะ รายการนี้รายการที่ 27 ค่ะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันเกาะพะงันนะคะพี่ๆถึงเก่าแต่สวยนะคะ แล้วก็มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะ รายการนี้นะแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยเช่นกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์กันด้วยนะคะพี่ๆนะโทรเบอร์เข้ามาได้เลย ที่ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0989275663 นะ ฟังไม่ทันสามารถย้อนไปดูที่ต้นคลิปได้เลย หรือจะรับชมอีกรอบหนึ่งก็เป็นท้ายคลิปก่อนปิดคลิปนะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 ค่ะพี่รายการนี้เลยเนื้อเปียกทององค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะ เป็นที่ระลึกครบ 7 รอบ หลวงพ่อเกษมนะคะ ปี 18 นะคะ พี่ๆสวยๆเลยนะคะ เป็นเหรียญเปียกทองนะ รายการนี้รายการที่ 28 ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ รายการนี้รายการที่ 29 นะคะพี่ๆเป็นพระปิดตานะคะ คุกลักปิดทองนะคะ ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 29 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 เป็นตลับสีผึ้งนะคะพี่ๆนี่เลยคล้ายๆถ้วยทองนะคะ แกะออกมาด้านในนี้นะคะ สามารถแกะได้นะคะ ด้านในเนาะก็จะเป็น ตะกรุดนะคะ3ดอกเลยเป็นตะกรุดทองนะพี่ๆแผ่นทองเป็นตะกรุดนะคะของหลวงพ่อกวยแล้วก็ได้มาพร้อมรูปภาพหลวงพ่อกวยด้วยนะคะเป็นตลับสีผึ้งนะคะเครื่องรางหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะรายการนี้รายการที่30ค่ะพี่ๆต่อไปรายการที่31นะคะรายการที่31ค่ะพี่ขาองค์สวยองค์งามแบบนี้เลยเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆรุ่นจิโกนะปี2512มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยแล้วก็เป็นงานเลี่ยมกันน้ำด้วยนะอาจจะให้รับชมภาพไม่ชัดขออภัยด้วยนะคะพี่ๆโทรเบอร์ add LINE เข้ามาได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆ 0989275663 นะคะพี่ๆคะบางช่วงบางเวลาอาจจะไม่สะดวกรับสายก็ขออภัยด้วยนะคะรายการต่อไปรายการที่32นะคะ รายการที่32จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่ๆเนื้อเปียกทองนะคะองค์สวยเลยนะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขออนุญาตปรับโหมดและซูมนิดนึงนะคะรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะหลังยันดวงนะคะพี่ๆเนื้อเปียกทองนะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดค่ะพี่ๆนี่เลยค่ะสวยแบบนี้ขอบตัดประมาณนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่32นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่33นะคะ รายการที่33ค่ะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆเป็นเลี่ยมขอบจับนะคะด้านหลังประมาณนี้เลยค่ะอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะเป็นเลี่ยมเปิดแบบนี้นะคะรายการนี้รายการที่33ค่ะเรามาต่อกันที่รายการต่อไปรายการที่34นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยค่ะพี่ๆองค์สวยเลยนะคะรายการนี้รายการที่34นะคะอาจจะมีร่องมีรอยมีตำหนินิดนึงนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระเนื้อผงนะคะแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมด้วยพร้อมใช้งานนะคะพี่ๆราคาเปิดอยู่ที่300 บาททุกรายการนะคะสำหรับ EP นี้เลยสำหรับ EP ที่2นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะพี่ค่ะรายการที่35นะคะรายการที่35ค่ะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆเป็นเหรียญครบ30ปีนะคะเนื้อทองแดงนะคะพี่ๆสวยงามเลยนะคะปี2513นะคะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแล้วก็จะมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยพร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่35ค่ะต่อไปรายการที่36นะคะรายการที่36เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะคะของอาจารย์เป่งนะคะพี่ๆเนื้อผงนะอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่36ต่อไปรายการที่37นะคะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่โตพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะคะพี่ๆนะสวยงามเลยอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะแต่ได้มาพร้อมกล่องนะพี่ๆองค์เล็กแบบนี้ใต้ฐานมีตะกรุด1ดอกนะคะด้านข้างขอบแบบนี้เลยนะคะ add LINE เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์ด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่ 37 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 38 ก็จะเป็นพระรอดนะคะพี่ๆองค์เก่าๆเลยนะคะ สวยงามพระรอดเนื้อดินนะคะ รายการนี้รายการที่ 38 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 39 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดู่นะคะ นี่เลยพี่ๆองค์นี้นะคะ บอกเลยว่าปิดไปนี้คุ้มมากๆเลยมาต้นทุนสูงนะสำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกหลวงปู่ดู่หน้ากากทองด้วยนะคะพี่ๆห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 300 บาทนะคะ บวกปลายทาง 50 บาทนี้ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะพี่ๆปิดกี่รายการนะคะ โทรเบอร์เข้ามา add ไลน์เข้ามาแจ้งน้องได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 39 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 40 นะคะพี่เป็นเครื่องรางนะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับนิดหนึ่งนะคะ รายการนี้เป็นเครื่องรางนะคะพี่เขี้ยวนะคะ เป็นเขี้ยวเสือนะคะพี่หุบปากของหลวงพ่อปานเนาะนี่เลยก็จะมาพร้อมบัตรประกาศบัตรเกียรตินิยมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเป็นเครื่องรางเขี้ยวเสือแกะนะคะ ของหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะพี่ๆสวยงามนะคะ รายการนี้นะน้องขออนุญาตไม่แกะออกจากถุงซีลนะคะพี่ๆแต่รับรองเลยว่าสวยและตรงปกแน่นอนค่ะ นี่เลยนะคะ ตามรูปภาพนี้เลยนะคะ ได้ไปพร้อมใบประกาศพร้อมกล่องแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 40 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 41 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ พี่ขาสวยงามเลยเนื้อทองแดง มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะปี 2482 นะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ ในเหรียญมีลงจานแบบนี้เลย เก่าด้วยนะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 42 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 42 เหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนสาราจังหวัดพัทลุงนะคะพี่ๆปี 2519 เนื้อทองแดงมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยเช่าบูชาได้เป็นของฝากของขวัญได้เลยเช่นกันนะพี่ๆงานนี้ไม่เก่ามากนะคะ รายการนี้รายการที่ 42 ต่อไปค่ะรายการที่ 43 นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ พระศิวลีหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะ องค์เก่าองค์สวยแบบนี้เลย ใครไวใครได้ปิดก่อนให้สิทธิ์ก่อนแต่ขอปิดแล้วรับจริงนะพี่ๆน้องจัดส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ เรามาต่อกันที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 44 เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆนี่เลยองค์สวยนะคะ รายการนี้นะเป็นพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกหน้ากากทองนะ สวยงามมากๆ บอกเลยรายการนี้นะคะ บวกปลายทาง 50 บาทก็คุ้มอยู่นะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ 44 EP ที่ 2 นะพี่ๆนะ รายการต่อไปรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆเนื้อเปียกทองนะ สวยงาม ปี 18 นะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยเป็นเหรียญเปียกทองนะคะ รายการนี้รายการที่ 45 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 46 ค่ะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะวัดประดูชิมพีนะคะ รายการนี้รายการที่ 46 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ รายการนี้รายการที่ 47 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะ หลังเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 47 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ 48 ได้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลย แล้วก็ได้พระศรีวลีไปทั้งหมด 2 องค์นะคะพี่ๆรุ่น 3 ไตรมาสนะคะ เนื้อนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตให้รับชมด้านในพร้อมๆกันนะคะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ add ไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อาจจะมีบางช่วงบางเวลาที่ไม่สะดวกรับสายหรือไม่ได้ตอบไลน์นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะพี่คะถ้าหากสะดวกแล้วว่างแล้วนะคะ ก็จะติดต่อกลับหาพี่ๆอย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีตะกรุด1ดอกนะคะ ใต้ฐานนะพี่ๆแล้วก็อีก1องค์นะคะ มีพระศรีวลีทั้งหมด2องค์ด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็เป็น2พิมพ์นะ ใต้ฐานก็มีตะกรุดเช่นกันค่ะพี่ๆองค์นี้สวยงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ได้ไปเลย2องค์แบบนี้300 บาทบวกปลายทาง50 บาทนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะพี่ๆ รายการนี้รายการที่ 48 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 49 น้องขออนุญาตปรับนิดนึงนะพี่ๆถ้าหากทำให้เวียนหัวตาลายก็กราบขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้รายการที่ 49 ค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลย ก็จะเป็นของหลวงปู่โตะเช่นกันนะพี่ๆรายการนี้นะ แต่ว่าจะเป็นเหรียญเปียกทองนะ ได้ไปพร้อมกล่องกำมะหยี่ค่ะพี่ๆสวยงามเลยค่ะ รายการนี้เหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีปี 2510 เนื้อเปียกทองค่ะพี่ๆองค์สวยแบบนี้เลย ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะพี่นะ แล้วก็ที่ฝากล่องระบุไว้ว่าชุดกล่องกรรมการแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการนี้รายการที่ 49 ต่อไปรายการที่ 50 นะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่ 50 นะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นหนุมานไม้แกะนะคะพี่ๆหนุมานไม้แกะองค์เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาขออนุญาตปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะ ใต้ฐานมีลงจานแบบนี้เลย รายการที่ 50 นะคะพี่ๆขา นี่เลยนะคะ รายการที่ 50 ปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายค่ะ เป็นหนุมานไม้แกะนะคะพี่ๆช่องพระบ้านน้องน้ำทิพย์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะพี่ๆคะแล้วก็เพื่อที่พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยเช่นกันนะ สนใจพระเครื่องพระบ้าน add ไลน์โทรเบอร์เข้ามาได้เลยช่องทางการติดต่อเบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น 0989275663 นะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้สำหรับ EP ที่ 2 นี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ